ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ Audio Test กับช่อเอื้องโชติกาจันทรงค่ะ คุณผู้ชมสามารถชมรายการของเราผ่านทางเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท car audio media ดอท เน็ต ค่ะ รับรองเลยว่าจะชมรายการของเราได้แน่นอน และที่สำคัญนะคะ คุณผู้ชมยังสามารถชมย้อนหลังได้ด้วยนะคะ ผ่านทางเว็บไซต์ YouTube ได้เช่นเดียวกันค่ะ ทีนี้มาพูดถึงรายการ Audio Test กันบ้าง มีอะไรดีๆนำมาฝากกันแน่นอน เจอหน้าช่อเอื้องทีไรนะคะนำในเรื่องราวของไอเทมเกี่ยวกับเครื่องเสียงรถยนต์ เพราะฉะนั้นแล้วใครที่ชื่นชอบในเรื่องราวของเครื่องเสียงรถยนต์ต้องห้ามพลาดรายการนี้แน่นอนค่ะ และวันนี้นะคะ เอื้องก็มีอีกหนึ่งไอเทมค่ะ ที่รับรองเลยว่าใครที่ชื่นชอบในเรื่องราวของ Power Amp แล้วแล้วก็งานนี้นะคะต้องไม่พลาดแน่นอนกับนี่เลย EXAD นะคะ EX หกพัน หนึ่ง ดี ค่ะ รุ่นนี้นะคะใครที่ชื่นชอบความแรง และใครที่เป็นนักแข่งเกี่ยวกับเครื่องเสียงแล้วแล้วก็ฟังกันให้ดีเลยนะคะ เพราะว่ารุ่นนี้เป็นรุ่นใหญ่และก็รุ่นพิเศษของ EXAD จริงๆ ถึง หกพัน วัตต์เลย แหมแค่ฟังก็ตะลึงแล้วค่ะ มาเจอสโลแกนกันบ้าง เขาบอกว่าแรงทุกวัตต์สะใจ ร้อยเปอร์เซ็นต์ งานนี้นะคะ ใครที่ชื่นชอบในเรื่องราวของการแข่งแล้วแล้วก็ห้ามพลาด หน้าตาแล้วก็ความดุดันของเขาจะมากมายแค่ไหนนั้น ไปชมกันเลยค่ะ ถือว่าเป็นอีกหนึ่งไอเทมนะคะที่มาในสไตล์ดุดัน เน้นความเดือดเต็มตัวค่ะ ตัวโครงสร้างนะคะ สร้างมาจากอลูมิเนียมขึ้นรูปสีดำทั้งตัว มีการเซาะร่องระบายความร้อนเอาไว้ในเฉพาะด้านข้างของตัวเครื่องขั้วต่อลำโพงและสายไฟค่ะ จะเป็นแบบ Nickel Screw Block ห่อหุ้มด้วยฉนวนใสอย่างดี โดยออกแบบขั้วทั้งสองนะคะ ที่มีการต่อสายไฟ สอง ชุดค่ะ เพื่อรับกระแสไฟได้อย่างเต็มที่ อีกทั้งนะคะยังเน้นให้มีขนาดใหญ่ สามารถรองรับสายไฟเบอร์ศูนย์ได้อย่างสบายมากๆค่ะ สำหรับช่องสัญญาณ Input และ Bit Out นะคะ ก็จะเป็นแบบ Nickel อาร์ ซี เอ Jack แบบมาตรฐานทั่วไปค่ะในเรื่องราวของพละกำลังนั้นนะคะ EX หกพันจุด หนึ่ง ดี พกพามาให้ถึง หกพัน วัตต์ พร้อมทั้ง Linkable Monoblock Digital Technology สำหรับการบิดรวมกันเป็น Power Amp สอง เครื่องเข้าด้วยกัน เป็นการเพิ่มพละกำลังได้อีกเท่าตัว นอกจากนี้ค่ะยังมีการติดตั้ง Low Pass Crossover ที่ปรับแต่งได้อย่างต่อเนื่อง ส สามสิบห้า ถึง สามร้อย เฮิรตซ์ และนอกจากนี้ก็มี Subsonic Filter ที่ทำงานได้ในช่วง สิบถึงหกสิบ เฮิรตซ์ พร้อมทั้งฟังก์ชัน Bass Boost ที่ปรับได้อย่างต่อเนื่อง ศูนย์ถึงสิบแปด เดซิเบล งานนี้นะคะ ขาโหดที่ชอบพลังเบส รับรองถูกใจแน่นอนค่ะ คุณผู้ชมคะเมื่อกี้นะคะ เอื้องพูดถึงในเรื่องราวของภายนอกกันไปแล้วค่ะ กับนี่เลย EXAD EX หกพันจุดหนึ่ง ดี นะคะ หลายคนเนี่ยแอบสงสัยแหมช่อเอื้องโมหรือเปล่า หกพัน วัตต์ อะไรจะเจ๋งขนาดนั้น ดูอย่างนี้เลยแล้วกันนะคะ ข้างในเนี่ยออกจะสวยงามขนาดนี้ แล้วก็รับรองเลยว่าในเรื่องของพลังเสียงแน่นอนมากมายเลยทีเดียวนะคะ เดี๋ยวเราไปชมกันค่ะว่าอย่างที่เอื้องบอกมันเจ๋งจริงหรือเปล่า ภายในเครื่องนะคะเรียกว่ามากันแน่นเชียวค่ะ ใช้พื้นที่ทุกพื้นที่คุ้มทุกตารางนิ้วค่ะ แผงวงจรค่ะจะเป็นการผสมผสานระหว่าง พี ซี บี กับ เอส เอ็ม ดี ขนาดเล็กติดตั้งไว้ในแนวตั้งค่ะสำหรับจุดเชื่อมต่อต่างๆก็เน้นให้มีขนาดใหญ่ เก็บงานเรียบร้อยไม่เกะกะรกตาค่ะทางด้านภาคจ่ายไฟนะคะ เน้นให้ใหญ่เป็นพิเศษ แบ่งออกเป็น สอง ชุดด้วยกันค่ะ โดยมีการใช้ขดลวดขนาดใหญ่บนแกนเฟอร์ไรต์รวมกันมากถึง หก ชุดด้วยกัน พร้อมทั้งมีการควบคุมการทำงานด้วย MOSFET อย่างเต็มรูปแบบ ทางด้านภาค crossover ค่ะ ก็คัดเกรดมาแล้วนะคะ อุปกรณ์ที่ใช้ดีแน่นอน เน้นให้มีความเพี้ยนต่ำทางด้านภาคขยายค่ะ เป็นแบบ power MOSFET ทั้งหมด เพื่อให้ได้อัตราขยายที่สูง สามารถทำงานได้อย่างเต็มพลัง แล้วก็มีการคัดกรองความถี่ด้วยขดลวดพันอย่างละเอียดบนแกนเฟอร์ไรต์อีก สี่ ชุดด้วยกัน มาพร้อมกับระบบระบายความร้อนนะคะ เป็นพัดลมภายในตัวเครื่อง เพราะฉะนั้นมั่นใจได้แน่นอนค่ะ ชุด crossover ของ EX หกพันจุดหนึ่ง ดี ตัวนี้นะคะเรียกว่ามาพิมพ์เดียวกับรุ่น EX สามพันห้าจุดหนึ่ง ดี ค่ะ เพราะว่า EX หกพันจุดหนึ่ง ดี จะสามารถตอบสนองความถี่ของ Low Pass ได้เป็นอย่างดีในช่วง สามสิบห้าจุดหกสี่ ถึง สองร้อยสามสิบเก้าจุดเจ็ด เฮิรตซ์ ซึ่งตัวนี้นะคะมากแล้วก็เพียงพอค่ะสำหรับการปรับจูนนะคะเพื่อให้ได้พลังเบสที่ตรงใจ พร้อมกับประสิทธิภาพของ bass boost สูงสุดอยู่ที่ สิบแปด เดซิเบล ที่พร้อมจะเติมเต็มความกระหึ่มในช่วง สิบแปดจุดสามสี่ ถึง หกสิบเก้าจุดสองสี่ เฮิรตซ์ โดยมีจุดพีคสูงสุดค่ะ อยู่ที่ สามสิบเจ็ดจุดเจ็ดห้า เฮิรตซ์ เรียกว่างานนี้นะคะ ใครที่อยากได้เบสในสไตล์ลึกลอย ฟังดัง ฟังไกลอย่างเต็มรูปแบบ งานนี้ได้แน่นอน ส่วนการทำงานของ Subsonic Filter นั้นจะอยู่ในช่วง สิบห้าจุดแปดเจ็ด ถึง ห้าสิบสามจุดสามเก้า เฮิรตซ์ค่ะ รู้จักกันไปแล้วนะคะกับนี่เลย EXAD EX หกพันจุดหนึ่ง ดี ค่ะ หลายคนนะคะแอบกระซิบบอกนะ น่าสนใจจริงๆ ช่อเอื้อง อย่างที่บอกนะคะ หกพัน วัตต์แหมแรงจริงๆ อย่าลืมแล้วกันนะคะ สโลแกนของเขาแรงทุกวัตต์สะใจ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เอามาให้แล้ว เพราะฉะนั้นแล้วใครอยากจะรู้จักเพิ่มเติม ด้านล่างนะคะ ขึ้นเป็นที่อยู่ให้เรียบร้อยแล้ว รวมถึงใครที่อยากติชมรายการ Audio Test ค่ะ และที่สำคัญบอกกันอีกนิดนึงเผื่อลืมเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท car audio media ดอท เน็ต นะคะ เจอกันได้ทุกสัปดาห์ ถ้าคิดถึงกันก็ YouTube เจอกันได้ทุกวันเช่นเดียวกันค่ะ วันนี้ช่อเอื้องไปแล้วนะคะ เดี๋ยวเทปหน้ามีอะไรดีๆนำมาฝากกันอีกเพียบเลย วันนี้สวัสดีค่ะ